สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องใบปัดน้ำฝนนะครับ ใบปัดน้ำฝนใครที่มีรถ สมควรดูแลและเปลี่ยนมันตอนไหน เรามาดูกันนะครับว่าสภาพ พร้อมใช้งานหรือว่าถ้ามันหมดอายุแล้วมันจะเป็นยังไงครับ วิธีตรวจเช็คใบปัดน้ำฝนนะครับ ยกก้านขึ้นมาใช้มือลูบ ที่สันของยางปัดน้ำฝนดู ถ้ามีคราบดำแบบนี้แสดงว่ายางใกล้หมดอายุแล้ว เช็คต่อด้วยการ ฉีดน้ำกระจกและลอง ใช้ใบปัดกระจกปัดดูว่า กระจกสะอาดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเทสกันครับ ปัดแล้วจะมีคราบเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ แสดงว่า เริ่มหมดอายุแล้วนะครับ ถ้าให้ดีก็เปลี่ยนเลย จะดีกว่าครับผมเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ง่ายๆกันครับสำหรับการตรวจสอบใบปัดน้ำฝนรถยนต์ของท่านนะครับ ลองตรวจสอบกันดูครับ ให้พร้อม ใช้อยู่ตลอดเวลานะครับ เราบอกไม่ได้ว่าฝนมันจะตกเมื่อไหร่ตกหนักหรือเปล่า กระจกของเราต้องสะอาดมองเห็นได้ชัดในขณะฝนตกนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากน้องขวัญยูสมายคาครับผม ขอบคุณครับ